สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาถ่ายเควินนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาลองพูดภาษาไทยบางประโยค มาดูซิว่าฝรั่งอ่ะจะพูดได้ไหมกับคำว่าสักครู่นะ เดี๋ยวจะถามเขาให้เขาลองพูดดูว่าพูดได้หรือเปล่า เควินทำอะไร
ทำยัง
ทำอะไรนะ
ทำยัง
ทำงาน
ทำยัง
งาน
ยัง
เควินลองพูดคำว่า เช้าฟาด ฟักผัด
ฟักปัด
เช้าฟาด
เช้าฟักปัด
เช้าฟาด ฟักผัด
เช้าฟ้าฟักปัด
เช้าฟาด ฟัก ผัด
Oh my god.
พูดสิ เช้าฟาด ฟักผัด เช้าฟาด ฟักผัด
เช้าฟ้าฟักปัด
เย็นฟาด ฝัก ผัก
เย็นฟ้าฟักปัด
สักแป๊บหนึ่งนะดายังงง เย็นฟาด ผัดฟัก
นี่อะไรยังฟ้า
เย็นฟาด ผัดฟัก
เย็นฟ้าปัดฟัก je sais pas.
ไม่ใช่
อะไรดาดา
เย็นฟาด ผักฟัด ผักฟัก
ไม่ได้ sorry. Just fuck fuck อะไร fuck
ชีวิตกินฟักไหม ฟัก
fuck
เช้าฟาด ผัดฟัก
เช้าฟักปัดฟัก
ผัก
ปัด
ผัดฟัก
ปัดฟัก
เย็นฟาด
เย็นฟ้า
ฟักผัด
ฟักปัน
ผัก
ปัด
เอาไป one more time
Oh my god. C'est horrible.
เช้าฟาด
เช้าฟาด
ผัดฟัก
ปัดฟัก
เย็นฟาด
เย็นฟัก
ฟักผัด
ฟักปัด
yes
Yeah, tout en acclap.
ตอนนี้นะคะ <laughs> คิวินกำลังซ่อมหน้าห้องที่เราเคยเราเปิดเป็นห้อง Airbnb นะคะ ซึ่งตอนนี้ เอ่อ กักตัวเราก็ไม่มีลูกค้า ช่วงนี้ก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วเขาต้องการที่จะฉาบฉาบปูนให้มันเป็นสีขาวๆ แต่ว่าต้องรอให้เอ่อให้ช่างมา ตอนนี้ช่างก็ยังไม่มาทำอะไรไม่ได้ก็เลยได้เลยบอกเออลองยังไงมันก็ต้องเอาตัวนี้ออกไปอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันเป็นอิฐบล็อกงงไม่ใช่ อิฐมอนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะหลังจากที่ให้เควินพูดประโยคที่ว่า เช้าฟาด ผัดฟัก เย็นฟาด ฟักผัด นางก็มึนไปหลายนาที แล้วกลับมาถามว่า มันเป็นประโยคอะไร มันเป็นประโยคที่ล่อแหลมหรือเปล่า เราก็ต้องอธิบายว่ามันไม่ใช่ มันเป็นประโยคที่ใช้การเล่นคำเหมือนภาษาฝรั่งเศสเขาก็เลย อ๋อ ฉันเห็นมันมีแต่คำว่า ฟัก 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 ฉันก็คิดไปอย่างอื่น บอกไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องแบบนั้น ก็เลย เอาของไปให้ทานนิดนึง เดี๋ยวนางจะงงอีกว่า อันนี้มันฟักหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นบวบนะคะ บวบที่ดาเอาไปชุบแป้งทอด ทำเหมือนกับเพจของไหมไทยในฝรั่งเศสค่ะ สูตรเขาดีจริงๆนะ อร่อยขนาดว่าเย็นๆแล้วพอไปเข้าเตาอบอ่ะมันก็กรอบนะ เดี๋ยวจะให้คีวินกิน วิน
Ah, cool.
น้องตุชปะ
อืมขอบคุณครับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อันนี้ฟัก
อันนี้อะไร
ฟัก
ฟัก
<laughs> ไม่ใช่ บวบทอด บวบชุบแป้งทอด
บอยชุบแป้งทอด
บวบ
บวบ
ชุบ
ชุบ
แป้ง
แป้ง
ทอด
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 อ่ะ อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
ครับ
ใกล้เสร็จยัง ยัง อึ๊บ หันไปทางนี้ ตัวนี้ก็จะไม่ห่างคีวินเลยนะ เวลาคีวินไปไหนก็จะตาม มินู มาดูสิ มันจะไปไหนเนี่ย มันไม่อยู่ห่างเควินเลยนะเนี่ยดูสิ เนี่ย ทำตัวเหมือนแบบเป็นเป็นหมามากเลย มินูทำอะไร อูฟ มินู เนี่ยค่ะ เราจะทำทั้งผนังเลยทั้งแถบ ไปยันด้านนี้เลย ตอนนี้อาจจะดูแบบว่ามันดูเหมือนสกปรกเนาะ แต่จริงๆแล้วคือแบบมันเป็นคราบแบบพวกน้ำฝนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำการรีโนเวทใหม่